กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับการรีวิวปากกาควง จากดาบพิฆาตอสูรนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีแบบใดบ้างรีบดูนะครับ อ่านะครับ ที่มีทั้งหมดที่ผมหามาได้วันนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบห้าแบบนะครับ แบบเดี๋ยวจะไล่จากแบบที่ ธรรมดาไปก่อนนะครับ ธรรมดาแบบนี้นะครับก็จะเป็นมีความยาวประมาณสัก เท่าไหร่ละเนี่ย ช่างมัน ดูนะครับมันจะเป็นอัน แบบแรกจะมีทั้งหมดอยู่สี่ สี่รูปนะครับ ก็จะเป็น ดูนะครับมีใครบ้าง เรามาดูก่อน อถอดออกมามันจะเป็นปากกานะครับปากกา นี่ปากกาเดี๋ยวลองเขียนดูออกไหม ดูนะครับ เป็นปากกาน้ำเงินนะครับเป็นปากกาเจลน้ำเงิน มีปากกาหนึ่งด้านนะครับด้านอีกด้านหนึ่ง ไม่มีครับโบเบ อันนี้ใช้ควงได้น้ำหนักก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับ ปากกาควง ตัวอื่นแล้ว มันจะรู้สึกว่าจะเล็กไปแต่ว่าควงได้นะครับ แบบนี้ มีทั้งหมดสี่แบบนะครับสี่แบบสี่ลาย จะเป็นรูป หลักๆก็พระเอกครับ ทันจิโร่นะครับแล้วก็ น้องสาวของเขา แล้วก็ มาครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนี่กิยู มีสี่ลายนะครับมีสี่ลาย ตรงนี้จะเป็นสีก็จะมีสีเขียวสีชมพู สีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับแบบนี้ แบบนี้เขาขาย ถ้าขายเดี่ยวนะครับขายเดี่ยวแท่งหนึ่งจะอยู่ที่ ในร้านเขาเขียนเขาขายยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเป็นโหล ซื้อเป็นโหลก็คือสิบสองแท่งนะครับซื้อเป็นโหลนี่ กล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทตกอยู่สิบกว่าบาทนะครับ นะผมซื้อมาเป็นโหล แบบที่สองคล้ายๆกับแบบแรกนะครับต่างกันตรง มีสีเหมือนกันต่างกันตรงตัวนี้เป็นโค้งๆนะครับตรงนี้เป็นเหลี่ยม มีสีลายก็หลักๆก็มี ทันจิโร่นะครับมีเซนอิสึ เห็นไหมเอาไปที่ด้าน นะครับมีเซนอิสึมีทันจิโร่ มี น้องสาวเขาเดี๋ยวผมลืมชื่อเดี๋ยวชื่อไปหาเองครับแล้วก็สีข้างบนก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่สีเหมือนกันม่วงเขียวแดงและก็น้ำเงิน ควงก็ควงได้ครับ ผมควงไม่เก่งหรอกผมเอามาหมุนเล่น นี่คือแบบที่สองราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากัน อ่าด้ามละยี่สิบบาท Shopee กับ Lazada ราคาบวกลบอาจจะแตกต่างจากนี้นะครับ แต่ถ้าซื้อเป็นโหลเหมือนเดิมโหลละหนึ่งร้อยสี่สิบ ผมเพิ่งไปซื้อมาอ่าแบบต่อมาตัวนี้จะยาวกว่านะครับ ดูความยาวนะครับ ด้านนี้ละกัน แต่ตัวนี้เบากว่าตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เบากว่าแล้วพิเศษตรงนี้ตรงนี้เป็นปากกาครับมีสองด้าน เดี๋ยวขอเขียนให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอลองก่อนว่าสีอะไรผมยังไม่ได้ลอง อ่ะด้านนี้สีน้ำเงินครับหมึกชัดดี นะครับสีน้ำเงิน มีปากกาสองด้านเลยนะครับอึ๊บเอาด้านนี้บ้างครับ อ่าด้านนี้ก็สีดำครับด้านนี้สีดำ สีดำครับมีสีน้ำเงินกับสีดำหมึกชัดนะครับชัด แล้วก็ลักษณะพิเศษของตัวนี้คือดูนะครับ มันถอดตรงกลางออก แล้วมันเป็นโซ่ครับ ดูโซ่ครับ มัน เป็นโซ่ เหมือนกระบองสองท่อนนะครับ แต่ว่าอย่าเหวี่ยงแรงนะครับมีหัก ก็มีอยู่สาม สาม สามลายนะครับสาม บนล่างเหมือนกันเลยนะครับข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันเป็นรูปเดียวกันเลยเดี๋ยวให้ดู ดูจากด้านล่างแล้วกัน นะครับโอเคนะ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็ราคาเท่ากันครับมันพิเศษตรงมันมีโซ่นะครับ โหลละ หนึ่งร้อยสี่สิบตกด้ามละสิบกว่าบาทแต่ขายปลีกเขาขายอยู่ที่ ไม่น่าเกินยี่สิบบาทนะครับเพราะว่าให้ค่าเขาไปซื้อมาซะนะ ต่อไปเป็นแบบ แบบที่สี่แล้วนะครับแบบที่สี่ตัวนี้จะแพงหน่อยเพราะว่ามันมีไฟ นะครับ มีสองอัน รูปเหมือนกันเลยนะครับ ดูนะมันมีไฟนะครับแล้วมันสามารถนี่ลักษณะพิเศษ เอามาต่อกันเป็นแม่เหล็กครับ อันนี้โหลละหนึ่งเอ่อสามร้อยหกสิบนะครับ เอ่อถ้าซื้อเป็นโหลก็ตกที่ สามสิบบาทนะครับแต่ผมเห็นเขาขายอยู่ที่สี่ สี่สิบบาท นะที่ถูกที่สุดใน Shopee กับ Lazada นะครับมันเป็นไฟ ไฟก็มีสามสี่สีครับมีน้ำเงินเขียว แดง เหลือง ลักษณะพิเศษตัวนี้อีกอันหนึ่งคือดูนะครับ มัน มันหมุนได้ครับ แม่เหล็กแม่เหล็กนี่ดูดแรงมาก สามารถทำให้เหวี่ยงได้ ปึ๊บ นี่ ควงได้ครับ แต่ผมชอบเอาลูกเหล็กนี่ลูกเหล็ก ลูกเหล็กมาจากไหนเอามาจากตัวนี้ครับ นี่ เอามาวางตรงกลางมันควงแรงกว่าเดิม แรงเหวี่ยงดีกว่าเดิมดูนะครับ อ่าตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่สามลายนะครับสามลาย เหมือนอย่างที่บอกถ้าไปซื้อปีกก็ Shopee Lazada มีแต่เขาขายน่าจะสี่สิบ แต่ถ้า ซื้อราคาส่งเป็นกล่อง กล่องนะครับกล่อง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 หนึ่งสิบสองอันสามร้อยหกสิบบาท นะครับ ควงดีไหม ก็พอได้ครับแต่ถ้าจะให้ควงดีเลยก็ไปซื้อปากกาควงแต่ เราเน้นที่ลวดลายครับมันเอาออกได้ เปลี่ยนอันก็ได้ครับเปลี่ยนตัว สลับถ้าซื้อมาหลายๆอันเราก็สามารถสลับรูปได้ ทีนี้ปากกานะครับเรามาดูปากกากัน ปากกามีทั้งหมดอยู่ สองด้านนะครับสองด้าน ด้านนี้สี สีน้ำเงินครับหมึกชัดได้เขียนดีครับแต่หมึกไม่น่าจะเยอะ อีกด้านหนึ่ง นะครับอีกด้านหนึ่ง สีน้ำเงินเหมือนกันครับน้ำเงินสองด้านเลย ไฟ ไฟนี่ใช้ถ่านนะครับใช้ถ่านเดี๋ยวหมุนให้ดู ถ่านถ่านนาฬิกานะครับทั้งหมด สามก้อนนะครับเห็นไหมครับ สามก้อนนะครับ ถ้าหมดก็ไปซื้อถ่านมาเปลี่ยน นะครับมันถอดได้หมุน แล้วก็ใส่ครับ หมุน ปึ๊บ พอหมุนสุดแล้วมันก็จะมีไฟเอาไฟหายไปไหนเนี่ย อึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวใส่ผิดเป้าฐาน ใส่ผิดครับขอโทษ มันต้องเอาด้านนี้ลง อ่าใส่ปุ๊บ มันก็จะมีไฟครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เล่นไฟไม่ได้ติดตลอดตรงนี้มันจะมีเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่ให้เขาจะพร้อมปากกาที่มาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีกระดาษมาปิดไว้ เราก็เลิกเล่นไม่อยากให้ไฟติดแล้วก็ คลายคลายมันออก คลายออก ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่กระดาษไปหมุนชึบ ไฟหายแล้วครับ อ่าทีนี้เรามาลองดูปึ๊บ ดูนะ เอานี่ตั้งไว้ เหวี่ยงครับ หมุนครับ เว้ยปุยไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งช่างมันก่อน เดี๋ยว อ่าดูนะครับ ถ้าเราเลิกแล้วก็เอากระดาษใส่อย่างนี้อ่าและแบบสุดท้ายเหมือนกันครับราคาเท่ากันแท่งละถ้าขายปลีกก็ ขายปลีกคือขายแท่งเดียวครับอ่าเป็น เดี๋ยวผมจะดูแม่เหล็กมันหลุด ขายปลีกก็สี่สิบบาท อ่ะตรงนี้ ดูลายนะครับมันจะพิเศษหน่อย พิเศษตรงไหน บนกับล่างลายไม่เหมือนกันนะครับข้างบนเป็นรูปคน ข้างล่างเป็นรูป สัญลักษณ์อะไรสักอย่างนึง อันนี้ข้างบนก็เป็นรูปคน ข้างล่าง ตรงปอกนี่เป็น ลายของสีเสื้อคลุมนะครับ ลายสีเสื้อคลุม นะครับเหมือนกันครับเอามาวางไว้อย่างนี้ แล้วก็ได้ครับ อันนี้ผมเพิ่งไปหามามีทั้งหมดตอนนี้ที่เขามีนะครับที่ผมมีแล้วที่ ไปดูมาก็จะมีทั้งหมดอยู่ กี่แบบห้าแบบนะครับอ่านี่แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง ตัวนี้ อยู่ที่ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทนะครับถ้าซื้อเดี่ยว Shopee กับ Lazada มีนะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ผมบอกผมไป search ดูก่อน ตรงนี้จะสวยกว่าลายเมื่อกี้สีสดกว่า นะครับปอกเป็นสีดำมีสี่ลาย อันนี้ก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ ต่อมา ตัวนี้เบาหน่อย ควงไม่ค่อยดีนะครับ แต่มันลูกเล่นมันอยู่ตรงโซ่ โซ่นะครับ นี่ลูกเล่นมันอยู่ตรงโซ่ นะครับอันนี้ก็ราคาเท่ากัน ปึ๊บ นะ แล้วก็ตัวสองพวกนี้ก็เวลาเลิกเล่นก็เอากระดาษปิดๆนั้นนะครับปิดมันไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้การรีวิวปากกาควงดาบพิฆาตอสูร ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรเขียนสอบถามใต้คอมเมนต์นะครับปากกาเขียนดีไหมหรืออะไรยังไง ถามได้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีเนื้อหาสาระก็ช่วยกด ไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับ การรีวิวปากกาควงดาบพิฆาตอสูรก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย